ไอ้ต้นปิวปะ ยังไงอ่ะ มัน พี่โยมาไอ้ต้นปิวอ่ะ เออเอา หรือว่าไง เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมันก่อนเดี๋ยวเราต้องระวังแหละ เพราะว่า เติ้ลมันมีไมค์ไงมันมีไมค์แล้วเสียงมันชัดไง โอเค กำลังจะขอบคุณเลยใช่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  เออเอา คำว่าจังไงเนี่ยน่าจะใช่พี่หนึ่งน่าจะใช่ โอเคครับ465แล้วขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆก็อย่าลืมนะพี่โยก็อย่าลืมผมกับเติ้ลด้วยนะครับพี่โยอย่าลืมผมกับเติ้ลด้วยครับมันมีช่องสำรองมั้งถ้ามีช่องสำรองให้มันกดขอมา ปิวหายไปกับตาหายไปกับตา หน้าพี่แนทเวอร์เลยจริงก็พูดบ่อยอะนะ ก็พูดจังบ่อยใช่ครับน่าจะพูดจังเขาว่าขายบ่อยเลยอ๋อครับผม โอเคครับผมอีอกอกนะครับผมอีอกอกครับ เหมือนในวันนั้นใช่ครับผมพูดเลขบ่อยเหมือนผมเลยวันนั้นเลย เลขชื่อเจมส์ก็เราก็4 6ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมไปกันต่อนะทุกคนใครอยากที่จะ เข้าไปสู่กลุ่มของร้านนาวาติดลมนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมที่เพจนาวาติดลมนะครับผมไปซื้อกันได้เลย149 บาทนะครับผมกลุ่มปิดนะครับ เร็วๆนี้ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมตอนนี้อยู่ที่466แล้วนะครับผม466แล้วก็ขาดอีกแค่34นะครับ34ก็คือจะครบ35นะครับผม นะครับดันกันทุกคนดันกันครับใครที่ยังไม่นั่นก็คือดันกันต่อเลยครับผม มันปิวไปเลยครับ ลองแค่โทรไปหามันดิ ซื้อไว้นะครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม เหตุการณ์เดจาวู เดี๋ยวผมฟิวอะ468แล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ32คนครับผมทุกคนครับ
ฮัลโหล
ยังไง
ปิว ปิวไปเลย
มีสำรองเปล่า
ฮะ
มีสำรองเปล่า
สำรองจำรหัสกำลังไอ้นี่รหัสอยู่ ปิวไปเลย
เข้าไม่ต้องเข้ารหัสดิเข้าด้วยบ้านฟ้าดิ
นั่นโอ้โหโอ้โหแล้วไม่ให้ผมสมัครไว้แล้วพี่
อ๋อ
สมัครไปแล้วแล้วก็ต้องเข้ารหัสไงไม่ได้เตรียมรหัสไว้กำลังหารหัสอยู่
เออ เอานึก
โอ้ปิว
โดนกี่วัน
ไปเลย
กี่วัน
ปิวไปเลยพี่ปิวไลฟ์ได้20นู่นเลยพี่
กี่วัน โอ้
ปิวไปเลย
เติมเหลือเท่าไหร่นะ
วันที่20นู่นนะ
ทุกคน
ปิวไปเลยพี่ ปิวไปแล้วจ้า
โอ้โหชีวิตมึงน่าสงสารมากกำลังฟินเลย
ใช่สู้ๆนะพี่ชายกะว่าจะเดี๋ยวลงไลฟ์ร้องเพลงไลฟ์สักหน่อย
เออ เอาขอี
เด๋ยวลองเข้าสำรองก่อน
โอเคโอเคโอเคถ้าได้บอก
โอเคโอเค
ใช่จังเยอะไปหน่อย อ้าวสี่